สวัสดีครับทุกท่านครับ นี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับในแมนยู Corner คลิปนี้ชวนทุกคนเก็บตกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นัดชิงนะครับสเปนคว้าเอาชนะอังกฤษได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ก็ต้องบอกว่าสมราคาทีมที่เล่นได้ดีที่สุด ยอดเยี่ยมที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็คว้าแชมป์ฟุตบอลยูโรได้สำเร็จคลิปนี้เดี๋ยวทุกคนคุยแจกแจงเก็บตกประเด็นหลังเกมต่างๆ นานานะครับฟอร์มของทีมชาติอังกฤษฟอร์มของสเปนแล้วก็ฟอร์มของนักเตะแมนเชสเตอร์เนี่ยสองคนที่ได้รับโอกาสออกสนามออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมเกมนี้นะครับนั่นคือคอบบี้ไมนูแล้วก็ลุคชอครับที่ได้ลงเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายแทนที่เคียแรนทริปเปียร์นะครับเอามาคุยเก็บตกหลังเกมกันนะครับส่วนแมนยู Corner คลิปนี้เดี๋ยวผมเก็บตกช่วงท้ายนะครับย้ำอีกทีหนึ่งย้ำบ่อยๆฮะโปรแกรมฟุตบอล pre-season ของแมนยูมาแล้วนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังว่ารายชื่อที่เดินทางไปเล่นกับโรเซนบอร์กค่ำคืนวันนี้นะทุกคนคืนวันนี้ห้าทุ่มนะครับตามเวลาในบ้านเราเนี่ยมีใครกันบ้างอ่ะเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับในแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe และที่สำคัญ subscribe แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง Fluke Family ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของช่อง Fluke Fam นะครับทั้งคุยเรื่องบอลนอกแล้วก็อาจจะเน้นเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ฟุตบอลไทยด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกัน อ่ะมาครับทุกคนครับมาคุยกันนะครับเก็บตกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็เลยบอกว่าสเปนนั้นยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ผงาดกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับใช้เวลาในการที่จะกลับมาสู่เส้นทางของความยิ่งใหญ่ก็ต้องบอกว่า สิบ กว่าปีนะครับนับตั้งแต่ที่พวกเขาเคยมีซีรีส์ของการได้แชมป์บอลโลกและก็แชมป์ฟุตบอลยูโรติดกันนะครับแล้วก็เป็นเจ้าแห่งการเล่นฟุตบอลเท้าสู่เท้าแบบติกิตาก้านะครับจนกระทั่งว่าช่วงนั้นคือสร้างความสุดยอดของของโลกของฟุตบอลจริงๆนะครับหลังจากนั้นก็เส้นทางของฟุตบอลก็อาจจะไม่ได้อยู่ในเส้นทางสูงสุดเหมือนที่พวกเขาเคยทำได้นะครับใช้เวลา สิบ กว่าปีกว่าจะกลับมาได้ได้แชมป์เมเจอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็ต้องบอกว่าวิธีการแท็กติกต่างๆถือว่าน่าสนใจสำหรับทีมชาติสเปนนะครับกลับมาใหม่เรียกว่าปรุงแต่งมาใหม่โดยที่เดลาเฟนเต้นั้นก็ทำให้สเปนนั้นไม่ได้เล่นฟุตบอลแบบเดิมนะครับมีฟุตบอล direct มากขึ้นผมผมคุยเรื่องนี้ของทีมชาติสเปนเนี่ยเยอะนะครับมีฟุตบอล direct มากขึ้นมีจังหวะการโจมตีที่รวดเร็วนะครับแล้วก็ไม่มากจังหวะเหมือนเดิมแล้วนะครับและที่สำคัญคือเดลาฟอนเต้ผู้ที่ทำฟุตบอลทีมชาติสเปนชุดเล็กมาโดยตลอดนะครับรู้จักมักคุ้นวิธีการกับการใช้เด็กอายุน้อยๆเป็นอย่างดีและส่วนผสมทีมชุดนี้ลงตัวเหลือเกินนะครับในขณะที่ฝั่งของอังกฤษ มาแบบทุลักทุเลนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าในรายการฟุตบอลยูโรแบบนี้เนี่ยครับรายการเมเจอร์แบบยูโรเนี่ยคือมันจะมันจะ ค่อนข้างยากกับทีมที่จะเล่นแล้ว ทีมที่เป็นรองชื่อชั้นเป็นรองมาแบบตะกุกตะกักแล้วจะไปได้แชมป์หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วกรีซแล้วอารมณ์กรีซอารมณ์เดนมาร์กนะครับหรือว่าปีที่โปรตุเกสได้แชมป์ล่ะนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าจะบอกว่าโดยชื่อชั้นของอังกฤษเนี่ยมันไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นรองอังกฤษไงไม่ได้เป็นรองสเปนไงแต่ว่าโดยวิธีการของโค้ชเนี่ยมันทำให้ทีมนั้นออกมาดูแบบนี้นะครับก็เลยทำให้ ฟุตบอลมันดูตะกุกตะกักดังนั้นฟุตบอลที่มันดูตะกุกตะกักแทบจะ หลับไปแล้วแต่กลับมาได้อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับก็มันก็ถ้าจะให้ไปถึงแชมป์ได้จริงๆมันก็ยังไงยังไงอยู่เนาะนะครับก็ต้องยกเครดิตให้ว่า สเปนดีมากๆจริงๆนะครับและพวกเขาก็สมควรแล้วนะครับที่จะคว้าแชมป์ยูโรได้สำเร็จส่วนอังกฤษ ถ้าตะกุกตะกักด้วยวิธีการแบบนี้มันมันก็แก้แก้กันไปเฉพาะหน้าแต่ละเกมแต่ละเกมแต่ละเกม จนกระทั่งตั้งแต่นัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มจนกระทั่งถึงนัดสุดท้ายของรอบชิงก็ยังค่อยๆแก้กันไปตามหน้างานอยู่เลยอะไรแบบนี้ดังนั้นมันก็คงคงยากแหละทีมที่ดีกว่าก็ต้องเป็นทีมที่ได้แชมป์นั่นแหละนั่นก็คือสเปนเนี่ยถูกแล้วนะครับอ่ะมาผมอาจจะคุยเน้นของทีมชาติอังกฤษเยอะหน่อยนะครับผลงานภาพรวมแล้วก็ผลงานของนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ คือ ผมแบ่งคุยในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกกับ สี่สิบห้า นาทีหลังนะครับซึ่ง สี่สิบห้า นาทีหลังเนี่ยจะเจาะในช่วงที่ได้ประตูตีเสมอแล้วทำไมถึงไม่ถึงไม่เล่นถึงไม่เล่นเกมรุกต่อถึงไม่ไม่เน้นการครองบอลต่อไม่กดดันใส่สเปนต่อจนกระทั่งสุดท้ายตัวเองโดนนะครับ ครึ่งแรกต้องบอกแบบนี้ฮะทุกคนครับครึ่งแรกเนี่ย คือผมว่าอังกฤษของเซาเกตมาดีเลยนะนะครับ หมายความว่าการส่งลุคชอลงมาทำให้สมดุลทุกอย่างมันดูสมดุลขึ้นนะครับลุคชอเองได้มีโอกาสเติมเกมรุกแบบเป็นธรรมชาติในตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายคนเล่นเท้าซ้ายได้เติมไปเปิดทางซ้ายนะครับเกมรุกเล่นได้เกมรับก็สามารถจัดการกับลามินยาเมาได้นะครับสำหรับลุคชอในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับย้ำอีกทีนึงว่าในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับ คือสเปนไม่ได้ถึงขั้นว่าขี่หรือว่าข่มอังกฤษเสียทีเดียวนักนะครับในขณะที่อังกฤษเองก็ก็มีจังหวะในการที่จะไปเล่นงานใส่สเปนได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าบางจังหวะมันอาจจะด้วยไม่รู้สิ ผมรู้สึกเหมือนเป็นเป็นแท็กติกการไป การไป เล่นกันหน้างานเยอะไปหน่อยอะนะครับมันไม่เหมือนแบบฟุตบอลของสเปนที่ต่างฝ่ายต่างมีระบบ ถ้าไปริมเส้นเล่นไม่ได้เข้ามาตรงกลางมีโรดรีมีดานี่โอโมเป็นคนคอยเปลี่ยนคอยสวิตช์แกนอะไรพวกนี้นะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับหลายจังหวะในช่วงครึ่งแรกอาจจะเป็นจังหวะฝืนๆจังหวะพยายามจะไปเองของจูดเบลลิงแฮมอะไรแบบนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าแหม พอจูดพยายามจะฝืนไปต่ออีกหน่อยแฮร์รี่เคนแทบจะหายออกไปจากเกมทำอะไรไม่ได้คือถ้าถ้าเทียบแฮร์รี่เคนกับโมราต้านี่ต้องบอกว่าประโยชน์ในเกมนี้เนี่ยคนละอย่างกันเลยนะครับแฮร์รี่เคนทำอะไรไม่ได้เลยนะครับจูดเบลลิงแฮมในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกเนี่ยเขาพยายามจะสร้างทุกอย่างขึ้นมาด้วยตัวเองแต่ก็ต้องบอกว่าเกมนี้ถ้าจะบอกว่าหาแผงกลางที่ดีที่สุด หรือว่านักเตะอังกฤษที่ดีที่สุดก็ยังต้องยกให้จูดเบลลิงแฮมนะแม้ว่าครึ่งแรกจะดูเรียกว่า อาจจะดูยังไม่เข้าที่เข้าทางมากนักอะไรแบบนี้นะครับซึ่ง เกมของอังกฤษเนี่ยก็เป็นไปตามที่เซาเกตต้องการให้เป็นนะครับก็คือ ยื้อไปเรื่อยๆยังไม่มีประตูถ้าถ้าทำได้ก็ก็ทำทำไม่ได้ก็เล่นเกมรับกันต่อไปนะครับก็ในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกจะเห็นว่าเกมริมเส้นของสเปนทำงานไม่ได้นะครับทั้งฝั่งซ้ายของนิโก้วิลเลียมส์ทั้งลามินยามาลนะครับก็จะเจอเจอบล็อกโดยฝั่งขวาก็จะหลักๆเนี่ยจะเป็นบุกโยซาก้าแล้วก็หลักๆที่คอยบล็อกนิโก้วิลเลียมส์คือ คายวอลเกอร์นะครับส่วนทางซ้ายเนี่ยด่านแรกที่ต้องมาเผชิญคือก็จะเป็นลุคชอโดยอัตโนมัติเลยนะครับคือมันมีทั้งมันมีทั้งช่วงเวลาที่ยืนเป็นหลังห้าแล้วก็ยืนช่วงเป็นหลังสี่ด้วยโดยที่ซาก้าไม่ไม่ได้ถึงขั้นว่าลงมาเป็นวิงแบ็กเวลาเล่นเกมรับนะครับ นั่นคือสี่สิบห้านาทีแรกที่เกิดขึ้นก็ต้องบอกว่า ยังยังเดาทางยากเพราะอังกฤษต้องการที่จะยื้อแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ในช่วงครึ่งหลังอันเนี้ยถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ หกสิบเก้าวินาทีแรกโดยประมาณนะครับน่าจะหกสิบเก้าวินี่แหละนะครับที่สเปนได้ประตูขึ้นนำนะครับ ประตูขึ้นนำตรงนี้มันมองเห็นอะไรได้บ้างครับผมผมมองว่าฝั่งของสเปนมีการปรับวิธีการเล่นใหม่เล็กน้อย คือเพิ่ม speed เพิ่มความเร็วในจังหวะเข้าทำเข้าไปอีกครึ่งแรกก็สเปนก็จะบอกว่าอาจจะใช้คำว่าก็ขอดูไพ่อังกฤษสักหน่อยว่าอังกฤษมายังไงอะไรแบบนี้นะครับ ลามินยามาลยังไม่ได้ลากได้เลื้อยคือลากแล้วติดหรืออะไรก็ก็ก็ว่าไปนะครับแต่ว่าในช่วงครึ่งหลัง กลายเป็นว่าการการเล่นเกมรุกเร็วและการสับสนเรื่องของการ mark ตัวประกบของอังกฤษด้วยนะครับทำให้พวกเขานั้นเสียประตูแรกซึ่งสเปนก็ได้ประตูขึ้นนำในช่วงหกสิบเก้าวินาทีแรกจากนิโก้วิลเลียมส์นะครับจากนั้นในเกมเปิดนี่แหละคือจุดเปลี่ยนของเกมเกมนี้ครับทำให้อังกฤษนั้นต้องออกจากพื้นที่แล้วก็ค่อยๆที่จะยกระดับเกมรุกมากขึ้นซึ่งผมมองว่าในฐานะของแฟนอังกฤษนะจริงๆก็ใจก็ ก็แอบเสียดายเนี่ยถ้าไปดูเรื่องของการเปลี่ยนตัวนะโอลิเวอร์กินส์ลงมาแทนที่แฮร์รี่เคนช่วงนาทีหกสิบเอ็ด คือการเปลี่ยนของเซาเกตเนี่ยจะไม่ใช่พวกเปลี่ยนแบบใจใหญ่แบบเปลี่ยนแบบโอ้โหจะลุยจะลุยคือคือเปลี่ยนแล้วจะยังคงคิดว่าจะเน้นแบบเล่นเน้นผลเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยอังกฤษก็สามารถไล่ตามตีเสมอได้จริงๆในช่วงเวลาที่โคพาเมอร์ลงมาตอนนาทีเจ็ดสิบใช่ไหมโคพาเมอร์โดนเปลี่ยนลงมานาทีเจ็ดสิบแล้วนาทีเจ็ดสิบสามก็เป็นโคพาเมอร์ที่ทำประตูได้อังกฤษตีเสมอได้สำเร็จนะจากโคพาเมอร์ ช่วงเวลาการเปลี่ยนตัวของเซาเกตถ้าเกิดว่าเราไปย้อนดูเนี่ยมันมันก็ดู มันก็ดูเป็นไทม์ไลน์การเปลี่ยนตัวของเซาเกตที่ดูดูรัดกุมเหมือนเดิมแหละแต่ประเด็นก็คือว่าทีมก่อนหน้านี้ที่พวกเขาเจอไม่ใช่สเปนไงการเปลี่ยนของเซาเกตการขยับเกมของเซาเกตก็เหมือนเดิม เหมือนรอบสิบหกรอบแปดรอบรอง เหมือนเดิมนะครับเหมือนเกมเนเธอร์แลนด์เหมือนทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะ แต่ทีมที่พวกเขาเผชิญอยู่ไม่ใช่ทีมเหล่านั้นแต่คือทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยูโรหนนี้นั่นคือสเปน สเปนไม่ต้องการที่จะไปเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีกับอังกฤษและไม่ต้องการที่อยู่ในเกมของอังกฤษผมชอบฟุตบอลมันตกนี่คือความสนุกของฟุตบอลนะผมชอบตรงนี้นะเราเราดูแท็กติกของโค้ชแล้วมันมันดูสนุกอะ่ะ หมายความว่าเดลาฟอนเต้ ไม่ต้องการอยู่ในเงื้อมมือหรือว่าไม่ต้องการอยู่ในกำมือของอังกฤษอยู่ในเกมแท็กติกของอังกฤษในช่วงต่อเวลาในช่วงหนึ่งร้อยยี่สิบหรือจะอาจจะโดนลากไปยิงจุดโทษอะไรก็แล้วแต่ แต่สั่งให้ลูกทีมขยโยกแล้วก็เดินหน้าลุยด้วยจังหวะที่เร่งเร้ามากขึ้นโอ้ผมชอบมากคือ ตอนช่วงท้ายเกมที่สเปนคือโอเคผมเชียร์อังกฤษนะนะแต่ว่าผมชอบการสู้กันตอนนี้ผมเฮ้ย สเปนไม่ใช่เนเธอร์แลนด์อะไรแบบนี้นะครับไม่ใช่เกมสวิส ที่อังกฤษเล่นมานะครับ ไม่ไม่ยอมจำนนต่อการที่จะถูกอังกฤษลากเข้าไปในช่วงต่อเวลานะครับ เพราะว่าอังกฤษเนี่ยก็จะบอกว่าเซาเกตก็ทำเหมือนเดิมอีกนะครับคือพอตีเสมอได้แล้วถอยลงมารับตีเสมอได้จากโคพาเมอร์ถอยลงมารับทั้งทั้งที่ช่วงเวลานั้นเนี่ยสเปนก็จะแย่อยู่เหมือนกันนะครับคือถ้าอังกฤษโจมตีต่อเร่งต่อบุกต่อก็มีแนวโน้มที่จะเปิดหมัดแรกกับทางสเปนได้ลูกสองอังกฤษก็อาจจะมาก็ได้นะครับแต่ว่าเซาเกตเลือก ที่จะ play safe ตรงนี้ ส่วนสเปนผมว่าเลฟเรสก็ทำการบ้านมาแล้วนะครับว่า เอาละนี่คือช่วงเวลาเปราะบางของอังกฤษที่พวกเขาจะโจมตีได้นะครับแล้วต้องบอกว่าเกมรับของอังกฤษก็กลายเป็นว่า <coughs> เหมือนเหมือนรนแล้วก็ ร้อนรนแล้วก็สับสนโอลหม่านนะครับจอห์นสโตนคายวอลเกอร์มาเกฮีเรียกว่าทุกอย่างกลายเป็นกลายเป็นรนแบบรนผิดปกติอะนะครับแล้วจอร์แดนพิกฟอร์ดก็มีเซฟที่ทำให้ กวาดเรียกว่าอะไรดีทำให้อังกฤษยังอยู่ในเกมได้อะนะครับจังหวะโดนยาเมายิงหรือลูกเซฟพิกฟอร์ดหลายลูกที่ทำให้อังกฤษยังอยู่ในเกมได้สุดท้ายก็ต้องบอกว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวการโจมตีของสเปนดุดันแล้วก็มาแบบทุกทิศทุกทางจริงๆนะครับแล้วก็ได้ประตูจากตัวสำรองอย่างมิเกลออยาซาบาลซึ่งลูกนั้นมาร์คคูคูเรยาเปิดแบบโอ้โห ยัดด้วยซ้ายแม่นยำแบบแม่นสุดๆต้องบอกว่า perfect แล้วก็เนียบจริงๆนะครับแล้วก็เป็นสเปนนั้นคว้าแชมป์ได้สำเร็จก็จะบอกว่า อังกฤษของเซาเกตเล่นเหมือนเดิมแต่มันไม่เพียงพอกับการเล่นกับทีมที่ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆของทีมชาติสเปนด้วยนะครับกับแชมป์ยูโรหนนี้ต้องบอกว่าพอกลับมาหนนี้แล้วเล่นให้แฟนๆฟุตบอลนะใช้คำว่าทำแบบนี้คือแฟนๆฟุตบอลได้ดูว่า แหมนี่คือหนึ่งในหนึ่งในแท็กติกที่ดูแล้วน่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็เร้าใจจริงๆสำหรับสเปนนะครับเส้นทางยาวยาวไกลครับเด็กๆหลายคนอายุยังน้อยเชื่อว่าสเปนก็น่าจะไปได้อีกไกลเลยนะครับคราวนี้ต่อไปแล้วก็ดูพวกเขาในฟุตบอลโลกก็เป็นหนึ่งทีมที่น่าจับตามองนะครับสำหรับอังกฤษตามกันต่อครับว่าหลังจากนี้เนี่ยเส้นทางแล้วก็อนาคตของเซาเกตจะเป็นอย่างไรบ้างจะลงจากตำแหน่งหรือไม่หรือว่าจะทำทีมไปต่อถึงฟุตบอลโลกนะครับแต่ที่แน่ๆครับเมื่อเล่นฟุตบอลด้วยแบบนี้สไตล์ที่แฟนๆไม่ชอบก็ต้องก็ต้องรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากทั้งสื่อทั้งแฟนบอลไปนะครับว่ามันเล่นแล้วแบบนี้มันไม่ประสบความสำเร็จคือคือถ้าประสบความสำเร็จมันจะออกมาเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผู้คนจะยกย่องเชิดชูเซาเกตกับวิธีการเล่นแบบอึดอัดอึดอัดและก็หนืดๆแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วได้เป็นแค่รองแชมป์รองแชมป์สองครั้งติดต่อกันมันก็ต้องก็ต้องตามข่าวกันหน่อยนะครับอันนี้คือทั้งหมดที่หยิบมาคุยกันนะฮะทุกคนครับ มองอย่างไรกันบ้างนะฮะก็มาเม้นมาแชร์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับอย่าลืมติดตามกด subscribe นะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งให้ช่อง Fluke Family ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับที่ Fluke Family นั้นได้อัพคลิปคุยกันนะครับบอลนอกนะครับทั้งเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับหลักๆ Fluke Fam ก็จะเน้นเรื่องนี้นะครับแล้วก็ฟุตบอลไทยเนาะนะครับ ทิ้งท้ายครับคุณผู้ชมครับในช่วงสัพเพเหระนะครับฝากเอาไว้หน่อยเกม pre-season ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมาแล้วนะครับ <laughs> มาแล้วคืนนี้เล่นกับโรเซนบอร์กนะนะครับห้าทุ่มติดตามรับชมได้ทางช่อง เอ็ม ยู ที วี นะครับถ่ายทอดสดนะครับก็เป็นแอปเป็นเว็บไซต์ของสโมสรนะครับดูได้ไม่ยากกด subscribe สมัครสมาชิกล็อกอินให้เรียบร้อยก็ดูได้ ไม่ต้องไปหาลิงก์ดูให้มันขัดหูขัดตานะครับดูนี่ก็ชัดมากเลยนะครับเดี๋ยวผมเอารายชื่อมาฝากซะหน่อยครับทุกคนครับว่ารายชื่อของแมนยูเนี่ยที่ไป เล่นกับโรเซนบอร์กที่นอร์เวย์มีใครบ้างหลักๆผู้เล่นที่เป็นชุดใหญ่เนาะชุด senior เนี่ย <coughs> อย่าง อันโตนี่อย่างซานโชลินเดเลฟโอนาน่าหรือแม้กระทั่งว่าอย่างพวกเราบรรดาแฮร์รี่แม็กควายแม็กควายเนี่ย ก็ยังซ้อมอยู่ที่คาริงตันนะครับตามโปรแกรมของนักเตะแต่ละคนจะยังไม่ได้เดินทางมากับทีมชุดนี้นะครับ ส่วนทีมชุดนี้มีใครบ้างเอาหลักๆนะนะครับก็ชุดใหญ่เนี่ยก็จะมีมาคัสแรชฟอร์ดเอามานะนะครับ ตรงกลางคาเซมิโลเมสันเมาท์นะครับมานะครับหลังบ้านวานวิสซาก้ามานะครับที่เป็นชุด senior เนาะนะครับที่เหลือก็จะเป็น อาร์มี่เอเวนส์มาด้วยนะครับที่เหลือก็จะเป็นเหล่าบรรดาเด็กๆอายุน้อยนะครับเราก็จะได้ดูว่าฟอร์มของแบ็กซ้ายอย่างอามัสเป็นยังไงตัวเกมรับอย่างแจ็คสันเป็นไงด้วยนะครับรวมถึง เรื่องของเกมรุกเราดูวิทลี่สักนิดนึงนะครับในช่วงของการ pre-season นะครับว่าจะเป็นตัวเลือกในตำแหน่งกองหน้าคนที่สามให้กับทีมได้ไหมนะครับภาพรวมก็จะน่าจะราวๆนี้นะครับกับเกมที่เราจะได้ดูกันนะครับแล้วเดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวผมมาเล่าสู่กันฟังวันพรุ่งนี้นะครับฟอร์มของ แมนยูกับการ pre-season เกมแรกเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ทิ้งท้ายอีกเรื่องหนึ่งครับกับทริปแดงเดือดนะครับไปดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่อังกฤษของ Fluke Family นะครับในช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมนะครับ matchday ที่สามที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นกับลิเวอร์พูลนะนะครับวันนี้เป็นวันราคาโปรโมชั่น Early Bird วันสุดท้ายนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับไปดูเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกันนะครับนอกจากดูแมนยูเจอลิเวอร์พูลแล้วนะครับไป stadium tour นะครับไปไปเที่ยวด้วยกันไปปาร์ตี้ไป hang out ด้วยกันนะครับไปโซนเฮนส์นะครับไป บิสช้อปปิ้งบิสเตอร์เอาท์เลทไปช้อปปิ้งที่ลอนดอนนะครับไปเที่ยวชมความยิ่งใหญ่ของมหานครลอนดอนกันนะครับค่าทัวร์ค่าทริปครั้งนี้วันนี้ Early Bird โปรโมชั่นวันสุดท้ายนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับเราใกล้ที่จะได้ ปิดทัวร์ปิดทริปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมฟลุ๊กธีรยุทธ์นะครับจับไม้จับมือกับพี่ชัยสรุตวิทูวินิตนะครับแล้วก็บริษัท บี ซี Journey พาคุณผู้ชมไปดูเกมนี้ด้วยกันนะครับหลังจากวันนี้แล้วราคาจะขยับขึ้นไปเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทท่านใดสนใจนะครับโทรสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับฟังช้าๆชัดๆนะครับที่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า นะครับหรือว่าจะ add ไลน์ ไอ ดี มาคุยกันก็ได้นะครับที่ วาย หนึ่ง วาย หนึ่ง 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 ครับ วาย หนึ่ง วาย หนึ่ง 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 นะครับ Fluke Family นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับหวังว่าเราจะได้ไปดูบอลไปเที่ยวไปสนุกสนานไปเฮฮาด้วยกันนะครับฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่สามนะครับที่เราจะทริปไปดูเกมพรีเมียร์ลีกที่อังกฤษนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ